ครับขอบคุณมากครับมีท่านใดเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีก็ผมขอปิดการอภิปรายนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการลงมติในวาระที่หนึ่งนะครับว่าจะเห็นชอบให้กับรับ ร่างพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ฉบับที่พศ ไว้พิจารณาหรือไม่นะครับผมจะขอตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับ เชิญท่านสมาชิกครับเสียบบัตรและกดปุ่มแสดงตนด้วยนะครับ ครับเชิญท่านสมาชิกที่จะแสดงตนด้วยวาจา
ค่ะศูนย์สี่เจ็ด ขอแสดงตนค่ะ
ครับ ศูนย์สี่สี่แสดงตนครับ
ศูนย์หกสองแสดงตนครับ
ศูนย์หกสองแสดงตนครับ เชิญท่านสมาชิกที่ ติดกิจอยู่ข้างนอกห้องประชุมนะครับเชิญเข้าห้องประชุมครับ มีการลงมตินะครับ ครับเชิญนะครับท่านผู้ใดที่ยังไม่ได้ แสดงตนเชิญนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ เจ้าหน้าที่ส่งผลครับ ครับท่านสมาชิกครับจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมในขณะนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกสองนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบถือว่าครบองค์ประชุมนะครับ ต่อไปผมจะขอถามมตินะครับ สมาชิกท่านใดเห็นชอบให้รับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไว้พิจารณากดปุ่มเห็นด้วยครับ สมาชิกท่านใดไม่เห็นชอบให้รับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไว้พิจารณากดปุ่มไม่เห็นด้วยนะครับ สมาชิกท่านใดประสงค์งดออกเสียงให้กดปุ่มงดออกเสียงนะครับ เชิญท่านสมาชิกลงคะแนนครับ เชิญท่านสมาชิกครับ
ศูนย์สี่เจ็ด แดงกองมาเห็นด้วยค่ะ
ศูนย์สี่เจ็ดเห็นด้วยครับ
ศูนย์หกสองเห็นด้วยครับ
ศูนย์หกสองเห็นด้วยนะครับ ครับมีสมาชิกท่านใดยังไม่ได้ลงคะแนนครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาตปิดการลงคะแนนนะครับเจ้าหน้าที่ส่งผลครับ ครับจำนวนผู้ลงมติหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ เห็นด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสองบวกสอง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ครับงดออกเสียงหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่าที่ประชุมลงมติเห็นชอบให้รับร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ ฉบับที่พศซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้วไว้พิจารณานะครับ ที่ประชุมจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวาระที่สองโดยคณะกรรมาธิการที่วุฒิสภาตั้งหรือกรรมการเต็มสภาครับ เชิญครับท่านวัสมนครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางวัสมนคุณแสน สมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ฉบับนี้จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
กับสมาชิกเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คนมีผู้รับรองถูกต้องมีสมาชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ ครับโดยที่ข้อบังคับข้อ แปดสิบสาม วรรคสองได้กำหนดไว้ว่าในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ให้คณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อได้ไม่เกินหนึ่งในห้าของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด เมื่อ ที่ประชุมมีมติตั้งกรรมาธิการวิสามัญจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ไม่เกินหนึ่งในห้าของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมดจึงไม่เกินสี่คนนะครับเชิญ คณะกรรมาธิการ เสนอรายชื่อในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีครับ
ครับเรียน ประธานวุฒิสภา กับผมนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอเสนอรายชื่อ คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ฉบับที่พศ สัดส่วนของคณะรัฐมนตรีในชั้นวุฒิสภาจำนวนสี่ท่านดังนี้ หนึ่ง นายอภิชาติศรีชาติ สอง นางสาวฉัตรนภา รักชาติเจริญ สาม นางสาวจันเพ็ญรัชตาธิวัฒน์ สี่ นายภูมิรินทร์ศรีมูล
ขอบคุณมากครับครับต่อมาเชิญสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
ท่านวัสมนเชิญครับ
ดิฉันนางวัสมนคุณแสน สมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภา จำนวน สิบเจ็ด คน ดังนี้ หนึ่ง นายอมัตอายุเคน สอง นายจตุพรเรียงเงิน สาม นายสมชายนุ่มพูน สี่ พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี ห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์วราวุฒิตีละนันท์ หก นางธารณีปรีดาสัน เจ็ด นางณัฐินีพร จันทรโนไทย แปด นางรจนาเพิ่มพูน เก้า นายปฏิมา จีรแพทย์ สิบ นายเกียรติชาย ไมตรีวงศ์ สิบเอ็ด นายธนชัย แซ่จึง สิบสอง นายโชคชัย กิตธนะ กิติธนะ ธนวร สิบสาม นางสาวอมรศรีบุญนาค สิบสี่ นางแดงกองมา สิบห้า นายวิรัตธรรมบำรุง สิบหก พันตำรวจเอกกอบอัจนะ อัจนากิติ สิบเจ็ด นายสุภโชค สาลากิจ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับมีสมาชิกท่านใดเสนอรายชื่อเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ เชิญครับ
ครับขออนุญาตครับท่านประธานครับผมปริญญาเชิดกวันนะครับขอเสนอรายชื่อ กรรมาธิการวิสามัญนะครับเจ็ดท่านนะครับหนึ่งท่านเอกชัยเรืองรัตน์ครับสองท่านสราพันธ์รุ่งโรจน์ชนะพานิชครับสามท่านนิคมมากรุ่งแจ้งสี่ท่านยุคนชนะวัฒน์ปัญญาห้าท่านวิทาวีปทุมสวัสดิ์หกท่านสุรนีอนินบนเจ็ดท่านปิยพัฒน์สุภาวรรณครับขอรับรองด้วยครับ
ครับท่านสมาชิกครับโดย ที่ที่ประชุมมีมติตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ยี่สิบเอ็ด คน โดยจะเป็นกรรมการในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภาจำนวน สิบเจ็ด คน ปรากฏว่ามี ที่ประชุมมีการเสนอชื่อกรรมการในสัดส่วนของวุฒิสภาเกินกว่าจำนวนที่กำหนดไว้ดังกล่าวนะครับฉะนั้นจึงต้องให้ที่ประชุมดำเนินการเลือกกรรมาธิการในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภาให้เหลือ สิบเจ็ด คนนะครับ และก่อนที่จะดำเนินการจัดทำบัตรออกเสียงลงคะแนนเลือกนะครับผมจะขอให้เลขาธิการวุฒิสภา อ่านทบทวนรายชื่อบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อต่อที่ประชุมอีกครั้งนะครับเชิญเลขาธิการวุฒิสภาดำเนินการครับ ครับในส่วนนี้ผมขออนุญาต ได้นำเรียนท่าน รัฐมนตรีและผู้ชี้แจงนะครับในส่วนของท่านจำนวนสี่ท่านสี่รายชื่อดังกล่าวยืนยันเรียบร้อยครับก็ต้องกราบขอบคุณท่าน อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณมากครับ เชิญฝ่ายเลขาได้อ่านชื่อครับ
รายชื่อสมาชิกวุฒิสภาที่ได้รับการเสนอชื่อจำนวน ยี่สิบสี่ คน ดังนี้ หนึ่ง นายอมัต อายุเคน สอง นายจตุพรเรียงเงิน สาม นายสมชายนุ่มพูน สี่ พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี ห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์วราวุฒิตีรนันท์ หก นางธารณีปรีดาสัน เจ็ด นางณัฐินีพรจันทระโนไทย แปด นางรจนาเพิ่มพูน เก้า นายปฏิมาจีระแพทย์ สิบ นายเกียรติชายไมตรีวงศ์ สิบเอ็ด นายธนชัยแซ่จึง สิบสอง นายโชคชัยกิติธเนศวร สิบสาม นางสาวอมรศรีบุญนาค สิบสี่ นางแดงกองมา สิบห้า นายวิรัตธรรมบำรุง สิบหก พันตำรวจเอกกอบอัจนากิติ สิบเจ็ด นายสุภโชคสาลากิจ สิบแปด นายเอกชัยเรืองรัตน์ สิบเก้า นายสหพันธ์รุ่งโรจนพานิช ยี่สิบ นายนิคมมากรุ่งแจ้ง ยี่สิบเอ็ด นายยุคนชนะวัฒน์ปัญญา ยี่สิบสอง นางสาววิทาวีประทุมสวัสดิ์ ยี่สิบสาม นายเสรณีอนินบน ยี่สิบสี่ นายปิยพัฒน์สุภาวัน
ครับมีสมาชิกท่านใด
ท่านประธานครับผมขอหารือนิดหนึ่งครับ
ครับเชิญครับ
เอ่อ เราประชุมเมื่อพระราชบัญญัติฉบับแรกเนี่ยอยากขอหารือท่านประธานว่าให้ประกาศผลฉบับแรกก่อนได้ไหมครับเพราะว่าจะได้ไปทีละฉบับครับ
ครับเดี๋ยวผมสอบถามท่านเลขาดูว่าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยยังครับ
ครับจะได้ไปไปเป็นระบบระบบนะครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เอาอย่างนี้ครับคุณหมอครับ ในขณะนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมขอขั้นตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราพักการประชุมแล้วเปิดขึ้นมาได้อ่านรายชื่อกรรมาธิการของพรบฉบับที่แล้วนะครับครับขอบคุณมากครับ ครับมีสมาชิกท่านใดขัดข้องที่เห็นว่ารายชื่อที่เสนอไม่ถูกต้องไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ลำดับต่อไปผมจะให้เจ้าหน้าที่ได้จัดทำบัตรออกเสียงลงคะแนนใช้เวลาดำเนินการประมาณสามสิบนาทีระหว่างนี้จะพักการประชุมแล้วเปิดการประชุมมานะครับก็จะประกาศ คณะกรรมาธิการตามที่คุณหมอเปรมศักดิ์ได้นำเรียนต่อที่ประชุมตะกี้นะครับครับขอบคุณมากครับ พักการประชุม ประมาณสามสิบนาทีครับ การ ลงมตินะครับในกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ฉบับที่พศนะครับ ซึ่งมีจำนวนในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภาสิบเจ็ดคนมีผู้เสนอกรรมาธิการในสัดส่วนเกินจำนวนนะครับทั้งหมดยี่สิบสี่คนดังนั้น จึงต้องดำเนินการให้ที่ประชุมแห่งนี้เลือกกรรมาธิการในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภาให้เหลือจำนวนสิบเจ็ดคนนะครับ สำหรับวิธีการเลือกนั้นในข้อบังคับข้อแปดสิบสามวรรคสามได้กำหนดให้การออกเสียง ลงคะแนนเลือกคณะกรรมาธิการให้สมาชิกออกเสียงลงคะแนนโดยเลือกบุคคลที่ได้รับเสนอชื่อเท่ากับจำนวนกรรมการที่จะเลือกตามวิธีที่ประธานของที่ประชุมกำหนดนะครับและก็กำหนดให้ประธานวุฒิสภาและเลขาธิการวุฒิสภาเป็นผู้รับผิดชอบในการตรวจนับคะแนน นะครับในวันนี้ผมขออนุญาต กำหนดวิธีการเลือกดังนี้นะครับ หนึ่งออกเสียงลงคะแนนเลือกกรรมาธิการก็จะกระทำโดยเปิดเผยนะครับสอง บัตรออกเสียงลงคะแนนจะเป็นบัตรสีฟ้านะครับซึ่งในบัตรออกเสียงลงคะแนนจะปรากฏชื่อสมาชิกผู้ได้รับการเสนอชื่อทั้งสิ้น ยี่สิบสี่คน สามจะให้เจ้าหน้าที่แจกบัตรออกเสียงลงคะแนนให้ท่านสมาชิกณที่นั่งของท่านสี่สำหรับการออกเสียงสมาชิกท่านใดประสงค์จะเลือกบุคคลใดเป็นกรรมาธิการนะครับก็ขอให้ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้ารายชื่อบุคคลนั้นท่านสามารถเลือกได้จำนวนไม่เกินสิบเจ็ดคนนะครับ ท่านใดไม่ประสงค์ที่จะเลือกบุคคลใดนะครับให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับ ห้าให้ท่านสมาชิกลงลายมือชื่อและหมายเลขสมาชิกกำกับในบัตรออกเสียงลงคะแนนด้วยนะครับเนื่องจากเป็นการออกลง คะแนนเสียงโดยเปิดเผยหก หากท่านสมาชิก ท่านใดทำเครื่องหมายไม่ถูกต้องตามที่กำหนดหรือไม่ลงลายมือชื่อ และหมายเลขสมาชิกกำกับในบัตรออกเสียงลงคะแนนหรือทำเครื่องหมายกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมนะครับหน้ารายชื่อบุคคลเกินจำนวนที่กำหนด หรือไม่เขียนเครื่องหมายใดเลยก็ถือว่าบัตรนั้นเป็นบัตรเสียนะครับเจ็ดหากมีกรณีอื่นใดนอกเหนือจากที่กล่าวมาข้างต้นให้เป็นดุลยพินิจของเลขาธิการวุฒิสภาและเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้รับผิดชอบในการตรวจนับคะแนนเป็นผู้วินิจฉัยนะครับแปดขอให้ท่านสมาชิกได้โปรดระมัดระวังการออกเสียงลงคะแนนหากมีข้อผิดพลาดท่านไม่สามารถเปลี่ยนบัตรออกเสียงลงคะแนนได้ทุกกรณีนะครับ เก้าเมื่อลงคะแนนเสร็จแล้วให้ท่านสมาชิกชูมือขึ้นผมจะให้เจ้าหน้าที่ไปรับบัตรมาเพื่อดำเนินการตรวจนับต่อไปนะครับสิบให้ผู้ที่รับได้รับเลือกด้วยคะแนนเสียงสูงสุดสิบเจ็ดลำดับแรกเป็นผู้ได้รับเลือกเป็นกรรมาธิการ กับจะมีสมาชิกท่านใดขัดข้องไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมเห็นชอบขอดำเนินการตามนี้นะครับ ครับก่อนที่จะดำเนินการเลือกนะครับผมขอถามที่ประชุมก่อนว่า เมื่อมีคณะกรรมการวิสามัญแล้วที่ประชุมจะกำหนดเวลาแปรยติภายในกี่วันครับ เชิญท่านวัสมนครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางวัสมนคุณแสน สมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอกำหนดเวลาแปรญัตติภายในเจ็ดวันทำการตามข้อบังคับ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับมีสมาชิกเสนอ กำหนดเวลาแปรยติภายในเจ็ดวันทำการนะครับ สมาชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับต่อไปจะเป็นการออกเสียงลงคะแนน เพื่อเลือกกรรมาธิการสัดส่วนสมาชิกวุฒิสภาในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ฉบับที่พศนะครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ผมจะตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับ ครับก็ขอให้สมาชิกเสียบบัตรลงคะแนนในช่องเสียบบัตรและกดปุ่มแสดงตนนะครับ
ศูนย์สี่เจ็ดแดงกองมา แสดงตนค่ะ
ศูนย์หกสองแสดงตนครับ
ศูนย์สี่เจ็ดแสดงตนศูนย์สี่สองแสดงตนครับ มีสมาชิกท่านใด ยังไม่ได้แสดงตนไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ เจ้าหน้าที่ส่งผลครับ ครับขณะนี้มีสมาชิกอยู่ในห้องประชุมจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกสองนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ถือว่า ครบองค์ประชุมนะครับ ขอเชิญเจ้าหน้าที่แจกบัตรออกเสียงลงคะแนนครับ ครับเมื่อแจกบัตรครบแล้วนะครับ ก็ สมาชิกนั้นท่านใดยังไม่ได้รับบัตรลงคะแนนบ้างครับ ครับเชิญเจ้าหน้าที่ครับแจกบัตรครับ ท่านที่ยังไม่ได้รับนะครับ เมื่อท่านได้รับบัตรแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเชิญท่านสมาชิกลงคะแนนเสร็จแล้วนะครับเมื่อลงคะแนน เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ท่านชูมือขึ้นนะครับจะได้ให้เจ้าหน้าที่ไปรับบัตรคืนมาเพื่อตรวจนับคะแนนต่อไปนะครับ ครับเรียนเชิญท่าน สมาชิกกับทยอยกันเข้าห้องประชุมนะครับระหว่างที่จะดำเนินการต่อนะครับ บัดนี้คณะกรรมการตรวจนับคะแนนนะครับใน การตั้งกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ ฉบับที่พศนะครับการลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะขออนุญาตประกาศผลการลงคะแนนเสียงนะครับ ดังนี้นะครับ หนึ่งนายอมัดอายุเคน หนึ่งร้อยสิบแปดคะแนน สองจตุพรเรียงเงินหนึ่งร้อยสิบสามคะแนน สามนายสมชายนุ่มพูนหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนน สี่พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนห้าผู้ช่วยศาสตราจารย์วราวุฒิตรีตระนันท์หนึ่งร้อยยี่สิบสามคะแนน หกนางธรณีปีดาสันหนึ่งร้อยสิบสามคะแนน เจ็ดนางณัฐินีพรจันทรไทยหนึ่งร้อยสิบสองคะแนน แปดนางรจนาเพิ่มพูน หนึ่งร้อยสิบหกคะแนน เก้านายปฏิมาจิรแพทย์หนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนน สิบนายเกียรติชัยไมตรีวงศ์หนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนน สิบเอ็ดนายธนชัยแช่จึงหนึ่งร้อยสิบสี่คะแนน สิบสองนายโชคชัยกิติธเนศวรหนึ่งร้อยสิบหกคะแนน สิบสามนางสาวอมรศรีบุญนาคหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนน สิบสี่นางกองมา นางแดงกองมาหนึ่งร้อยสิบหกคะแนน สิบห้านายวิรัตธรรมบำรุงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะแนนสิบหกพันตำรวจเอกกอบอัจนากิติหนึ่งร้อยสิบหกคะแนน สิบเจ็ดนายสุภโชคสารากิจหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน สิบแปดนายเอกชัยเรืองรัตน์สิบแปดคะแนนสิบเก้านายสาพันธ์รุ่งโรจน์จนะพานิชสิบแปดคะแนน ยี่สิบนายนิคมมากรุ่งแจ้งยี่สิบคะแนน ยี่สิบเอ็ดนายยุคนชนวัฒน์ปัญญาสิบแปดคะแนน ยี่สิบสองนางถาวิทาวีปทุมสวัสดิ์สิบแปดคะแนน ยี่สิบสามนายเสรณีอนินบนสิบหกคะแนน และยี่สิบสี่นายปิยพัฒน์สุภาวันสิบเจ็ดคะแนน ครับปรากฏว่าผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดจำนวนสิบเจ็ดคนตามลำดับมีดังนี้นะครับ หนึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวุฒิตรีตนันท์สองนางสาวอมรศรีบุญนาค สามพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีสี่นายสุภโชคสารากิจ ห้านายปฏิมาจีรแพทย์หกนายเกียรติชัยไมตรีวงศ์เจ็ดนายอมัดอายุเคนแปดนายวิรัตธรรมบำรุง เก้านางรจนาเพิ่มพูนสิบนายโชคชัยกิติธเนศวร สิบเอ็ดนางแดงกองมาสิบสองพันตำรวจเอกกอบอัจนากิติสิบสามนายสมชายนุ่มพูน สิบสี่นายธนัญชัยแซ่จึงสิบห้านายจตุพรเรียงเงินสิบหกนางธารณีปีดาสัน และสิบเจ็ดนางณัฐินีพรจันทรโนไทย จึงถือว่าผู้ที่มีคะแนนสูงสุดทั้งสิบเจ็ดคนได้เลือกเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ฉบับที่พศนะครับ ครับเชิญเลขาได้อ่านรายชื่อกรรมาธิการนะครับ
รายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ฉบับที่พศ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คนดังนี้ หนึ่ง นายอภิชาติศรีชาติ สอง นางสาวฉัตรนภารักชาติเจริญ สาม นางสาวจันเพ็ญรัชตาธิวัฒน์ สี่ นายภูมิรินทร์ศรีมูล ห้า นายอะมัดอายุเคน หก นายจตุพรเรียงเงิน เจ็ด นายสมชายนุ่มพูน แปด พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี เก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์วราวุฒิตีรนันท์ สิบ นางธารณีปรีดาสัน สิบเอ็ด นางณัฐทินีพรจันทระโนไทย สิบสอง นางรจนาเพิ่มพูน สิบสาม นายปฏิมาจีรแพทย์ สิบสี่ นายเกียรติชัยไมตรีวงศ์ สิบห้า นายธนชัยแซ่จึง สิบหก นายโชคชัยกิติธเนศวร สิบเจ็ด นางสาวอมรศรีบุญนาค สิบแปด นางแดงกองมา สิบเก้า นายวิรัตธรรมบำรุง ยี่สิบ พลตำรวจเอกกอบอัจนากิติ และ ยี่สิบเอ็ด นายสุภโชคสาลากิจ
ก็เป็นอันจบการพิจารณาเรื่องด่วนที่สี่นะครับต่อ